เยเฟซบุ๊กเขาแบบว่าไม่เลิศ เหนือคำสาบานด้วยอิจฉาของสอนขยันไม่หยุด ลูกชายช่วงนั้นร้องจริงร้องได้หมด คือหนูร้องได้พอได้อยู่นะแต่ว่าหนูจำอาจจะไม่ค่อยได้เมื่อกี้แต่ว่ามันจะบล็อกหนูอะ มันจะบล็อกหนูเฉยเลย คือเครื่องดนตรีมันร้อง
ลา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 
โหสูงจะตายทำไงอะร้องเองเหรอ <coughs> ที่ไหนเมื่อกี้
ลาลา ลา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  ลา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  ลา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 
แววสำเนียงเอียงหูก็รู้ว่านาง ไปหาหมอผีบ้างไหมลูกไม่หาหรอกแม่ พรุ่งนี้แม่จะไปชัยนาทเอาเก้าอี้ไปด้วยนะคะ ได้ พรุ่งนี้งานใครอ่ะ งานพี่แขกเหรอพี่หนิง ทุกคน คือตอนนี้ Facebook ของหนูอะ คนดูมันเหลือ2คนทุกคนว่าไง ไม่ดูดิคนดูเหลือ2คนน่ะ เลขบัญชีหนูหายด้วย เอาละ Facebook มันเอาหนูละ ทุกคนคือมันยังไงกันนะเนี่ย ฝนตกหนักในสะดุด ทุกคนจานไลน์นี้ เดี๋ยวออกกันไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูไลฟ์สดใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวไลฟ์ใหม่อีกรอบหนึ่ง อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย ดีไหม เพราะว่าตอนเนี้ย ในเฟซที่มันอยู่ในจอหนูเนี่ยคนดูเหลือ2คนเนี่ย แต่หนูเชื่อว่าไม่ใช่2คนเพราะว่ามันเม้นยังรันอยู่เรื่อยๆ เลขบัญชีไม่หายหายไหมยังอยู่ไหมถ้าอยู่หนูก็จะไปต่อนะหนูก็จะไม่สนเครื่องหนูนะสนคนอื่นนะ เอาแค่ทางบ้านโอเคพอ ถ้าของหนูยังบ้าๆบอๆอยู่ก็ปล่อยมันไปแต่ถ้าคนอื่นยังโอเคอยู่ก็ ยังได้อยู่ ยังอยู่นะทุกคนนะ งั้นเราไม่ลงไลฟ์ไม่ลงไลฟ์งั้นเราอยู่ต่ออยู่ต่อนั้นทุกคนนะ โอเคนะเอาทุกคนเป็นหลักนะ ถ้าของหนูยังบ้าๆบอๆก็ปล่อยของหนูไปก่อนเอาคนดูเป็นหลักก่อน ไม่หายนะยังอยู่นะ ยังปกตินะ I love Facebook I love Facebook ฉันโหลด Facebook มาก่อนแอปพลิเคชันอื่นเลยนะฉันจะบอกให้ เวลาฉันซื้อโทรศัพท์ใหม่เนี่ยฉันก็เลยFacebook ก่อนเลย Facebook ก่อนเลยแล้วค่อยไปแอปอื่น เข้าใจไหม ก็ต้องสงสารฉันบ้างฉันก็ลอง ลาลาลาเนี่ย จะมาบล็อกกันได้ยังไง บล็อกเธอบ้างเอาไหมเธอเอาเพลงฉันไปลง ไม่ได้หรอกฉันบล็อกเธอไม่ได้เพราะเธอต้องโปรโมทเพลงให้ฉัน Facebook คือเดี๋ยวนี้ AI มันไวถ้าได้ยินเสียงคนร้องปุ๊บไปทับต้นฉบับนะ มันจะนี่เลยมันจะแบบอุ๊ยเธอเปิดเพลงลิขสิทธิ์มันทับกันนะ เอาละ ซวยเราอีกเนี่ย ไม่เคยรักกันเลย มานะครับเลขคนดูหายยอดคนดูหายเห็นไหมเขาบอกหาย800กว่าคนโอเคอยู่นะ800ก็ยังโอเคอยู่ ลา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  ลาลาลา ลา ร้องเพลงกันต่อดีกว่าทุกคนจ๋า เชิด เราเชิดอยู่แล้ว เราเป็นคนเชิดอยู่แล้ว อ่ะไปกันต่อกับเพลง อะไรดี เพลงอะไรอ่ะ ที่เราติดค้างกันเอาไว้ หิวข้าวอ่ะทุกคนวันนี้กินอะไรกันดี กินอะไรกันดี อ่ะจัดเพลงนี้แล้วกัน